สวัสดีคุณผู้ชมนะครับผมวันนี้เป็นวางแผนเทรดประจำวันที่ สิบสี่ มีนานะครับ เริ่มจาก Euro ยู เอส ดี เหมือนเดิมนะครับ ก็เริ่มจาก Euro ยู เอส ดี นะครับ Euro ยู เอส ดี ตอนนี้เป็นอย่างไรนะครับ ตอนนี้เนี่ยทะลุกลับขึ้นไปด้านบนแล้วนะครับ วันนี้จะมีการรีแผนใหม่นะครับ Day นะครับ ก็ยังคงเป็นขาขึ้นได้อย่างชัดเจนนะครับ ตรงนี้ก็คือขานี้นะครับ ส่วน สี่ ชั่วโมงเนี่ย ยก high ยก low อย่างชัดเจนเหนือ อี เอ็ม เอ สองร้อย เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ ก็เป็นลักษณะประมาณนี้ หากมีการรีแผนเนี่ยเราจะรีไปในนะครับ ที่เป็นแนวรับแถวๆนี้ครับผม นะครับ ผมตีเป็นเส้นให้คุณผู้ชมดูเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ ผมจะตีเป็นเส้นให้คุณผู้ชมดูเลยนะครับ อันเนี้ยใช้แนวรับแนวต้านปกตินะครับผมตรงนี้นะครับ ก็จะมี demand อยู่นะครับแล้วก็อีกหนึ่งแนวเนี่ยก็จะเป็นแนวนี้นะครับ แนวประมาณเนี้ยที่มันเบรกขึ้นไปแล้วก็ทะลุกลับลงมา เบื้องต้นนะครับผมกรณีที่มันดีดกลับลงมาเนี่ยบริเวณที่น่าสนใจเนี่ยจะเป็นบริเวณที่นะครับมันพุ่งขึ้นไป แบบนี้ แล้วกลับลงมาจุ่มใน อี เอ็ม เอ แล้วก็ม้วนคืนแบบนี้ นะครับ เป็นนะครับ จุ่มแล้วม้วนคืนแบบนี้นะครับผมเป็น pattern ที่นะครับ พุ่งย่อแล้วก็ม้วนคืนนะครับ พุ่งย่อแล้วก็ม้วนคืนก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ครับผม ก็คือจุ่มลงมาใช่ไหม แล้วม้วนคืนกลับออกไปแบบเนี้ย คุณผู้ชมก็สามารถ buy ได้ตอนที่มันม้วนคืนแล้วก็ปิดเหนือเส้น อี เอ็ม เอ แบบนี้นะครับ ดังนั้นเนี่ยก็ต้องรอให้มันย่อกลับมาที่เหลือค่อยว่ากันนะครับ ก็รอย่อ buy เหมือนเดิมนะครับ เราเล่นหน้า buy นะ นะครับ ผมให้เป็นโซนนะผม ผมให้เป็นโซนนะ นะครับ ประมาณนี้ครับผมสำหรับ Euro ยู เอส ดี ไปดูในส่วนของทองคำบ้าง ทองคำนะครับ ก็ หวังว่าจะได้กำไรกันนะครับ ก็คือจุดที่มันม้วนกลับลงมาใช่ไหมเด้งขึ้น ถ้าคุณผู้ชมดูดีๆอ่ะนะครับ อยากให้ลงไปในรายละเอียดนิดนึงครับผม ตอนนี้ทองคำเนี่ยก็อัปเดตจากเมื่อวานก็คือมันเป็นขาขึ้นนั่นแหละนะครับ ก็ ตรงนี้ครับคุณผู้ชมเนี่ยนี่ ถ้าคุณผู้ชมดูดีๆอ่ะ ถ้าเกิดว่า สิบห้า นาทีแบบเนี้ย หรือว่า ห้า นาทีแบบเนี้ย คุณผู้ชมจะเห็นกรอบมันอยู่นะครับ คุณผู้ชมจะเห็นกรอบมันอยู่ กรอบที่ว่านั้นคือเวลามันย่อกลับเข้ามาแบบนี้ใช่ไหมครับ เนี่ยเนี่ยเนี่ย แล้วเราดูใน time frame ห้า นาทีอ่ะ สมมติว่าเราเข้าตัวนี้ไม่ทันใช่ไหม เราเข้าตัวนี้มันไม่ทันใช่ไหม เนี่ยเห็นไหม มันมีกรอบอยู่ คุณผู้ชมก็ buy ตามกรอบได้ แต่ถ้าเกิดว่ามันไม่ทันเนี่ย คุณผู้ชมสามารถนะครับ คุณผู้ชมสามารถซื้อตอนที่มันเบรกเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อย ขึ้นมาแบบนี้ใน time frame ห้า นาทีใช่ไหม แล้วก็ย่อกลับมา test แบบนี้ นะครับ แล้วก็ม้วนคืนแบบนี้ คุณผู้ชมสามารถ buy ได้นะ แบบนี้นะครับผม ก็ดังนั้นเนี่ย ถ้าเกิดว่ารีแผนใหม่อ่ะหนึ่งชั่วโมงเนี่ยมันไปแล้วนะครับ ตอนนี้คือไม่ทันแล้วนะครับ ก็ จะมีแนวรับแนวต้านแถวๆนี้ครับผม จะมีแนวรับแนวต้านแถวๆนี้แหละนะครับนี่แถวๆนี้ นะครับ จะมีแนวรับแนวต้านแถวๆนี้นะครับ ดังนั้นเนี่ยคุณผู้ชมก็รอให้มันย่อกลับมาบางทีอ่ะถ้าคุณผู้ชมไม่เห็นสามารถเปลี่ยน time frame ได้นะครับ อาจจะเป็น สิบห้า นาทีนะครับ หรือว่านะครับ ห้า นาทีก็ได้นะครับ ขึ้นอยู่กับว่าคุณผู้ชมเฝ้าจอไหม ถ้าไม่เฝ้าจอหนึ่งชั่วโมงอ่ะดีแล้วนะครับผม อ่ะดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่ามาในลักษณะประมาณนี้นะครับ ส่วนตัวผมนะครับ ผมก็จะรอให้มันย่อกลับมาอย่างน้อยแถวๆนี้แล้วครับผมเนี่ย สองพันหนึ่งร้อยหกสิบ นะครับ หรือว่าอย่างขี้เหร่จริงๆนะครับ ก็ต้องเป็นแถวๆครับ สองพันหนึ่งร้อยหกสิบหก ประมาณนี้ ก็คือรอให้มันจุ่ม อี เอ็ม เอ แบบนี้ ก็คือย่อกลับมาจุ่ม อี เอ็ม เอ แบบนี้ แล้วก็ม้วนคืนนั่นแหละครับผม เราก็จะหาจังหวะในการ buy อันนี้จริงนะเมื่อวานยังไงก็ต้องได้ เมื่อวานผมได้นะครับผม เมื่อวานผมได้นะ ก็คือเฝ้าณโซนเดิมๆนะครับ นะก็จะเป็นประมาณนี้ stop loss ไกลหน่อยนะครับผม ประมาณสักเจ็ดร้อยห้าสิบ จุดประมาณนี้ ที พี เนี่ยเอาประมาณ ห้าร้อย ก็ได้ครับผม ประมาณนี้ นะรอก็คือรอนะครับ ถ้าไม่ได้ก็แค่รอแค่นั้นเองนะครับผมก็ประมาณนี้สำหรับ Euro USD แล้วก็ในส่วนของทองคำวันนี้นะครับ